อายประเทศชาติกูไปเที่ยวแล้วก็อยู่ในกฎระเบียบของเขานั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของการเป็นตัวแทนคนไทยคนคนเดียวก็คือทำลายประเทศได้ ครับขอฝากไปถึงพี่น้องนะครับที่ไปแสดงอะไรในต่างประเทศนะ ไปคนเดียวมึงก็คือคนไทย จำไว้เลย ตัวแทนประเทศชาติเลยยิ่งมึงแสดงในที่สาธารณะเขา ไปทำอะไรบ้าๆบอๆอยู่ในที่ไหนก็ตามในต่างประเทศนั่นคือ มีสองทางหนึ่งคือ อายประเทศชาติกู สองคือทำให้ประเทศชาติดูดี นั่นเขาเรียกว่า ใครก็ตามที่มีรสนิยมในระดับสากลรู้จักความงามในระดับสากลจงไปแสดงเถอะ ไม่ว่าศาสตร์ด้านไหนก็ตาม แสดงแล้วทำให้บ้านเมืองเราดูดี ทำให้เขามองคนไทยเป็นคนที่มีรสนิยมดี แต่ถ้าเราไปแสดงอะไรบ้าๆบอๆอยู่ในที่สาธารณะเขา แล้วมึงทำถอยสตุนลุนชาติรสนิยมต่ำทรามเขามองเราแล้วบอกไอ้บ้านนอกไอ้ กระจอก นี่ มันทำอะไรบ้าบอคอแตก มันเป็นใคร โอ้โห ยังไงนะมันก็รู้ว่าเป็นคนไทย ยังไงมันก็รู้ว่าเป็นคนประเทศไหน ดังนั้นจงอย่าหาทำ ถ้าเราไม่เก่งจริงไม่ดีจริงไม่เข้าใจความงามในระดับสากลจริงๆจงอย่าไปทำ นะ ไปเที่ยวเถอะ ไปเที่ยวแล้วก็อยู่ในกฎระเบียบของเขา นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของ การเป็นตัวแทนคนไทยเป็นนักท่องเที่ยวของคนไทยที่มีคุณภาพ แต่ถ้าไปแสดงปั๊บนี่จำไว้เลยมึงจงมองตัวมึงเองซะว่า มึงเป็นคนเก่งจริงไหมถ้าไม่เก่ง นะ จงอย่าทำ อย่าไปทำบ้าบอคอแตก เพื่อเอายอดวิวของตัวเองในประเทศไทย เนี่ยมึงซวย จงอย่าทำถ้ามึงไม่เก่งจริงทำอะไรเล่นๆในประเทศไทยให้คนไทยด่าก็ยังดีกว่าให้ต่างประเทศด่าจำไว้ นะฝากหน่อยไอ้แกเป็นห่วงบ้านเมือง กูเหนื่อยจริงเลยกับ ความงี่เง่าความ ไม่รู้จักตัวตนของตัวเอง ความไม่รู้จัก การรักษาชื่อเสียงของประเทศ นะ จำไว้เลยคนคนเดียวก็คือทำลายประเทศได้คนคนเดียวก็คือทำให้ประเทศเราดูดี นะ ให้คนยกย่องคนในชาติของเราได้เช่นกัน ฝากหน่อยนะ เอ้ย